ครับ สวัสดีครับ เล็กนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับ ครับวันนี้เล็กพามาชม เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ แปดหมื่น กิโลนะครับ ลูกค้า สภาพโดยรวมสวยมากนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับ ดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ สี่ ปีนะครับ ผ่อน สี่ ปี ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับ อ่า ตัวนี้เราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะมาชมรถก่อนได้นะครับ สภาพสวยมากครับ ครับ รุ่นนี้นะครับ รองรับน้ำมัน เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ รุ่นนี้สตาร์ทจากรีโมทได้นะครับ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูภายในหน่อยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ลูกค้า ออปชั่นครบเลยนะครับคันนี้ ครับ เดี๋ยวมาดูห้องสัมภาระท้ายหน่อยนะครับ ภายในสะอาดมากเลยนะครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวมาดูภายในหน่อยนะครับ เบาะหลังนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ภายในสะอาดเลยนะครับ ครับมาดูด้านหน้าหน่อยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมพุชสตาร์ทนะครับหน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับ มีมาพร้อมระบบเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะครับ ลูกค้า ออปชั่นครบเลยนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ เลขไมล์อยู่ แปดหมื่น กิโลนะครับ ลูกค้าครับ ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับ เบอร์โทรเล็กนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ หรือเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ